0.743 นะครับถ้าราคาปรับตัวยกตัวขึ้นมาแถวนี้หาจังหวะเข้า short แถวนี้เก็บของแถวนี้กันดีกว่า นะครับแล้วก็วางเป้าแถวๆจุด70นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นเป้าของ AU นะครับคาดว่า อาจจะยังมีโอกาสพักตัวอยู่ในช่วงนี้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ มากันที่ในส่วนของ GU ครับ GU เนี่ยเคลื่อนตัวเป็นลักษณะ sideway down ค่อนข้างคล้ายๆกันกับ UJ ครับแต่ว่าเป็นภาพของ sideway down นะครับ UJ จะเป็น sideway up เนาะ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้วันที่2สิงหาคม 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับใครที่ รับชมบทวิเคราะห์แล้วสนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนบทวิเคราะห์หรือเทคนิคการเทรดต่างๆก็สามารถเข้ากลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะก็มาเริ่มกันที่บทวิเคราะห์วันนี้ครับก็เริ่มกันที่ในส่วนของ ยูโรนะครับ EU นั่นเองนะ ก็ในส่วนของ EU ครับยังให้แนวโน้มทิศทางเนี่ยคาดว่าจะเคลื่อนตัวเป็นลักษณะของการไซด์เวย์อยู่นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานขึ้นมาด้านบนกันได้อันนี้ต้องระวังกันสักนิดนึงเพราะว่าราคาไม่ได้ปรับตัวทำโล ลงมานะครับเพราะนั้น ใครที่เทรด EU อยู่ผมแนะนำว่าชะลอการเทรดในส่วนของ EU ออกไปก่อนนะครับก็คือรอดูทิศทางแนวโน้มให้มันชัดเจนก่อนว่ามันจะไปทางไหนแล้วเดี๋ยวค่อยปรับไล่ตามกันอีกครั้งนะครับนะเดี๋ยวยังมีจังหวะของตัวอื่นครับที่เกิดเทรนด์มีจังหวะอะไรน่าเล่นมากกว่านะครับ มากันที่ในส่วนของ UJ นะครับ UJ เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวเคลื่อนตัวเป็นลักษณะ sideway up นะครับเป็นกรอบกว้างๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าสามารถที่จะแบ่งเข้าซื้อกันได้แถวนี้ครับนะก็สามารถหาจังหวะแบ่งเข้าซื้อกันได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีก็คือรอจังหวะที่มันกลับตัวขึ้นมาได้นะครับกลับตัวขึ้นมาได้ก็ คาดว่าจะไปที่เป้านะครับบริเวณ112นะครับด้านบนนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวรอจังหวะสัญญาณกลับตัวแล้วก็หาจังหวะการเข้านะครับซึ่งจังหวะกลับตัวก็อาจจะต้องไปมองในภาพของ4ชั่วโมงเพิ่มเติมแบบนี้ครับ ดูถ้าเกิดว่าราคาไม่มีการทำโลลงมาต่อละนะครับ ชะลอแล้วตอนนี้ก็เริ่มเห็นการยกตัวอยู่บ้างนะครับถ้าเกิดเห็นราคาปรับฐานเบรกขึ้นมาบริเวณนี้ครับแนะนำจังหวะ แถวนี้เข้าซื้อนะครับแล้วก็ follow trend กันไปนะครับเก็บแถวแถว112นะครับสำหรับ UJ นะ มากันที่ในส่วนของ AU ครับ AU เนี่ย ลงค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับปรับตัวทะลุโลลงมาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยืนอยู่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะครับเพราะนั้นแนวโน้มของ AU เนี่ยยังให้น้ำหนักทิศทางไปในทิศทางของขาลงครับหาจังหวะ short ครับช่วงนี้ราคาอาจจะมีการพักฐานอยู่บ้างครับในภาพของ4ชั่วโมง นะ มีการพักฐานอยู่บ้างในตัวของ4ชั่วโมงจะเห็นว่ามีการทำ high ปรับตัว low ที่สูงขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นราคาอาจจะมีการปรับฐานขึ้นมาแถวนี้กันได้นะครับก็หาจังหวะ บริเวณนี้ครับ สัก 0.43 บริเวณนี้นะครับ743ขออภัยครับ 0.743 นะครับถ้าราคาปรับตัวยกตัวขึ้นมาแถวนี้หาจังหวะเข้า short แถวนี้เก็บของแถวนี้กันดีกว่า นะครับแล้วก็วางเป้าแถวๆจุด70นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นเป้าของ AU นะครับคาดว่า อาจจะยังมีโอกาสพักตัวอยู่ในช่วงนี้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ มากันที่ในส่วนของ GU ครับ GU เนี่ยเคลื่อนตัวเป็นลักษณะ sideway down ค่อนข้างคล้ายๆกันกับ UJ ครับแต่ว่าเป็นภาพของ sideway down นะครับ UJ จะเป็น sideway up เนาะ เพราะฉะนั้นคาดว่า บริเวณนะครับที่จะกลับตัวได้จะมี140นะครับแล้วก็ 141.7 นะครับ 1.417 นะครับบริเวณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าราคาปรับฐานขึ้นมานะครับกลับตัวขึ้นมา rebound ขึ้นมาแบบนี้แล้วเจอสัญญาณกลับตัวนะครับให้ติดตามนะครับราคาอาจจะโดน short โดนทุบกันลงมาได้นะครับโดยที่ถ้าเกิดโดน short โดนทุบกันมาแล้วเนี่ยเป้าหมายก็ 1.34 1.33 บริเวณนี้ นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับในส่วนของ GU ครับ มากันที่ในส่วนของ UCAD ครับ UCAD ยังให้น้ำหนักทิศทางไปในขาขึ้นอยู่แต่ว่าก็จะมีรับสุดท้ายอยู่บริเวณสัก 1.24 ครับรับจริงๆรับไม่ได้ไกลมากรับค่อนข้างใกล้ด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้น ให้ระวังแถวนี้กันสักนิดนึงถ้าเกิดมีการหลุดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นการพักฐานที่ อาจจะมีการพักฐานลงมาอีกรับหนึ่งนะครับนะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปวางแผนใหม่ว่าเอ้ยมันจะปรับตัวกลับตัวขึ้นมากันได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่เพิ่งเบรกเทรนเดิมลงมานะครับเทรนเดิมที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ วิ่งกันมาเป็นปีๆเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องติดตามด้วยนะครับ มากันที่ในส่วนของ GJ นะครับ GJ ยังให้น้ำหนักทิศทางไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่ครับลองภาพเปิดดูภาพของ วันนะครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของทิศทางขึ้นอยู่ นะครับก็ จะมีติดแนวต้านเดิมนะครับบริเวณ 1.5 ขออภัยครับ 153นะครับ 153.5 บริเวณนี้นะครับก็ยังมีติดแถวๆนี้อยู่นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าราคาเบรกขึ้นมาได้นะครับจะวิ่งค่อนข้างแข็งแรงนะครับคิดว่าถ้าเกิดเบรกมาได้ลักษณะการวิ่งจะเป็นแบบนี้ครับ นะก็คือเบรกขึ้นมา test test แบบนี้ครับ test แล้วก็อาจจะมีการพักฐานเล็กน้อยแล้วก็ทะลุไปอีกรอบหนึ่งพอทะลุไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงนะวันนั้นจะต้องติดตามครับว่าราคาจะสามารถกลับตัวขึ้นมาแล้วทะลุ153ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ GJ ครับใครชอบบทวิเคราะห์ตัวไหนชอบตัวไหนเป็นพิเศษเทรดตัวไหนอยู่ติดตัวไหนอยู่ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็เดี๋ยวจะได้เจาะลึกกันให้นะว่าใครเทรดตัวไหนกันบ้างนะครับก็อาจจะเจาะลึกลักษณะเหมือนถ้าเกิดใครได้ติดตามทองคำนะครับแล้วก็มีการเจาะลึกเรื่องของทองคำกันอยู่ด้วยนะเพราะนั้น ก็ในส่วนของ ค่าเงินนะครับถ้าใครสนใจตัวไหนก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามกันได้ครับแล้วเดี๋ยวจะได้เอามาทำตอบในคลิปกันด้วยจะได้กระจ่างกัน นะครับเข้าใจกันมากขึ้นนะครับด้วยการใช้วิดีโอ นะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ครับใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราก็สามารถที่จะแอดไลน์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ ก็ ใครที่สนใจเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างนะครับไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆครับนะแล้วเดี๋ยวไปอัปเดตพูดคุยเพิ่มเติมกันในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณครับ